สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ที่เราได้เพิ่มเข้ามาในระบบ MDRental นะคะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะก็จะมีชื่อว่าฟีเจอร์รับชำระเงินด้วย PromptPay QR Code ค่ะ โดยเวอร์ชันนี้นะคะก็จะมาในเวอร์ชัน 1.28.172 นั่นเองค่ะ ในการที่ผู้ให้เช่านะคะจะออกบิลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือค่าบริการต่างๆ กับผู้เช่านะคะ โดยปกติแล้วผู้เช่าก็อาจจะมีการจ่ายชำระเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการโอนผ่านทางบัญชีธนาคารค่ะ เพื่อที่จะให้เจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าผู้ให้เช่าออกใบเสร็จรับเงินให้นั่นเองค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ mdsoft ของเราได้พัฒนาฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์รับชำระเงินด้วย PromptPay QR Code ค่ะ โดยการทำงานของฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดง QR Code ที่เอาไว้ใช้สำหรับการรับชำระค่ะ โดย QR Code นี้นะคะ ก็จะแสดงที่หน้าใบแจ้งหนี้นะคะ หรือว่าหน้าใบวางบิลค่ะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้งานระบบสามารถที่จะตั้งค่าเองได้เลยนะคะ โดย QR Code นะคะ ก็จะแสดงที่เอกสารนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับตัว QR Code นี้นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการสแกน แล้วก็ผู้เช่านะคะ ระบุจำนวนเงินเข้าไปนะคะ แต่ว่าเมื่อเรามีการสแกนในส่วนของ QR Code นี้นะคะ ระบบก็จะมีการ generate ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายชำระออกไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวใบแจ้งหนี้ฉบับนี้นะคะ มีจำนวน 1,540 บาทนะคะ เมื่อเราสแกนตัว QR Code ค่ะ ระบบก็จะ generate ในส่วนของยอดที่เราจะต้องจ่ายชำระให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของระบบนะคะว่าตัว QR Code นี้นะคะ จะแสดงที่เอกสารส่วนไหนนะคะ แล้วเราก็จะต้องไปปริ้นที่ไหนค่ะ ตัวระบบนะคะ ตัว QR Code ก็จะแสดงอยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือในส่วนของใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบวางบิลค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นในส่วนของใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วก็เลือกใบแจ้งหนี้ขึ้นมา 1 รายการค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของค่าเช่านะคะ แล้วก็เงินประกันแรกเข้าค่ะ รวมกันอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เมื่อเราปริ้นออกมาค่ะ ปุ่มปริ้นก็จะอยู่ตรงนี้เลย เราก็จะได้เอกสารขึ้นมา 1 ฉบับนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตัวเอกสารค่ะ ก็จะมีการแสดง QR code อยู่ที่ด้านล่างของเอกสารตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะผู้เช่าก็สามารถที่จะสแกนในส่วนของ QR code นี้ได้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าในส่วนของฟีเจอร์นี้ค่ะ ก็เข้ามาอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่าเลยนะคะ ทางด้านผู้เช่าค่ะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาทำธุรกรรมแบบเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายชำระด้วยเงินสดนะคะ หรือว่าเป็นการโอน โดยการพิมพ์ในส่วนของหมายเลขบัญชีนะคะ หรือว่าเป็นการสแกนจากตัว QR code แล้วก็ระบุตัวเลขเข้าไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดใช้งานในส่วนของฟีเจอร์นี้นะคะ เราก็เพียงแค่มีการสแกน แล้วก็กดจ่ายชำระได้เลยค่ะ ในส่วนของผู้เช่านะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บเงินหรือว่าทอนเงินเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเรามีการปริ้นตัวเอกสารนะคะ ระบบก็จะปั๊มในส่วนของ QR code ให้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของผู้เช่านะคะ ที่จะจ่ายชำระนั่นเองค่ะ